ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Powerbenz มหาลัยแห่งความสำเร็จ เป็นมหาลัยออนไลน์นะครับ แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็คือวิชาแห่งความสำเร็จนะครับ วิชาที่คุณเขาเรียกว่าคุณเรียนไปเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต สร้างความสุขให้กับชีวิตคุณ เรียนไปเพื่อสร้างรายได้ให้กับชีวิตคุณนะครับ ไม่ใช่ไปเรียนจบมหาลัยอะไรแล้วเรามาตกงานตกกระป๋องไม่ใช่นะครับ จุดประสงค์ผมคือสร้างความสำเร็จนะครับ จากความรู้ในยุคใหม่นะครับ วันนี้ครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ก็คือศาลพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็ผมก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนต่างจังหวัดแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นคนที่นี่แล้วนะครับ คอนเทนต์วันเนี้ยผมจะบอกว่าธุรกิจอะไรที่ยั่งยืนที่สุดในโลกนะครับ ให้ไอเดียหนึ่งนะครับ ให้ไอเดียหนึ่งก่อน ธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุดในโลกก็คือธุรกิจที่เกิดจากความชอบนะครับ เกิดจากเขาเรียกว่า passion นะ เกิดจากความชอบของคุณ ยกตัวอย่างนะครับ จะเล่าให้ฟังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เขาถือว่าเป็นนักฟุตบอลระดับโลกนะครับ มีชื่อเสียงระดับโลกเขาเรียกรางวัลระดับโลก เป็นผู้เล่นนักฟุตบอลที่มีทักษะความสามารถระดับโลก มีคนจ้างให้เขาเลิกเล่นฟุตบอลนะครับ แบบหลายพันล้าน เขาก็ไม่เลิกนะครับ ไม่สามารถเอาเงินซื้อเขาได้ เนี่ยทำให้เขาแบบพัฒนาตัวเองเล่นด้วยความสุขนะครับ และไม่มีวันเขาเรียกว่าไม่มีวันล้มอ่ะ เพราะว่าเขาทำด้วยความสุขไม่เงินไม่สามารถซื้อเขาได้ แม้ในวันที่เขายังไม่รวย ตอนเขาเล่นฟุตบอลแรก ๆ ที่เขายังไม่ดังยังไม่รวย แต่ก็เขาก็ไม่ล้มเลิกไง เพราะเขาชอบมันไง จนวันที่เขาร่ำรวยนะครับ อย่างธุรกิจเหมือนกันธุรกิจส่วนมาก ธุรกิจบริษัทส่วนมากในโลกนี้ไม่ได้ในประเทศไทยนะครับ จอกก่อตั้งขึ้นมาเขาจะเขาเรียกว่าฟาดหัวพนักงานด้วยเขาเรียกว่ารายได้นะครับเขาดึงพนักงานด้วยรายได้อย่างเดียวนะ ไม่ได้ด้วย passion นะครับ แต่ก็มีอีกหลายธุรกิจนะครับ ที่เขาก่อร่างสร้างธุรกิจมาในวันแรก ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้มีกำไรด้วยซ้ำแต่เขาทำเพราะความชอบนะ จนวันหนึ่งอ่ะมันสำเร็จธุรกิจนะครับ มันใช้เวลา ถ้าเราไม่ชอบเราไม่รักมันนะครับ คุณก็ล้มเลิกมันก่อน มันก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุดในโลกนะครับ ส่วนมากเป็นธุรกิจจากความชอบอีลอนมัสก์ครับอีลอนมัสก์ชอบความทันสมัย ชอบเห็นโลกพัฒนาชอบเขาเรียกว่าชอบการเทคโนโลยี ชอบที่จะออกไปนอกอวกาศนะครับอีลอนมัสก์เห็นไหมเขาทำด้วยความชอบหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างสายการบินเวอร์จินริชาร์ดแบรนสันอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จักลองไป search ดูนะเขาทำธุรกิจทุกอย่างด้วยความชอบหมดเลยนะครับ ธุรกิจเขาเลยประสบความสำเร็จหมดเลยบัณฑิตอึ้งรังสีนะครับ อย่างผมเหมือนกันธนพลทัพหลวงเนาะ ผมทำ Powerbenz ด้วยความรักความชอบนะครับ ผมก็ทำทุกวันนะครับ ลงคลิปทุกวัน แล้วก็ไม่มีวันครับที่มันจะล้มเหลวอะล้มเหลวได้ยังไง ผมไม่เคยเลิกทำนะ แล้วผมก็ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ธุรกิจที่ยั่งยืนคือธุรกิจที่เกิดจากความชอบนะครับ และพัฒนามันนะครับทำให้มันเป็นโครงสร้างทำให้มันเกิดรายได้นะครับ โดยการวางระบบวางโครงสร้างสร้างผลิตภัณฑ์ เอาความชอบมาสร้างผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ทีนี้ว่าถ้าใครต้องการที่จะปรึกษาผมแบบตัวต่อตัวหรือว่าคุยกันแบบตัวต่อตัวอย่างนี้นะครับ ก็ทัก inbox มานะครับ เพราะว่าผมก็เป็นที่ปรึกษา consult แล้วก็มีคอร์สหลักสูตรสอนผู้คนและเพื่อนๆอยู่นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ ผม Powerbenz